สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ป้าอ้อยจะแกงหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้เอ่อ อะไรอะ หน่อไม้ หน่อไม้ที่แม่ตุ่นแล้วส่งมาให้ป้าอ้อยอะเนาะจ้ะ ป้าอ้อยต้มแล้วจืดแล้วเนาะจ้ะ แล้วป้าอ้อยก็มาแกงเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็ได้เอาน้ำยานางกับข้าวเบื่อลงแล้วเนาะจ้ะ นี่ป้าอ้อยมีพริกหลอพร้อม แล้วก็ใส่ปลาหมึกแห้งด้วยเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ ป้าอ้อยตำข้าวเบื่อเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อก็คือข้าว ข้าวสารแช่น้ำนะ ข้าวเหนียวแช่น้ำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็รอบนี้ป้าอ้อยใส่กระชายเข้าไปน้ำเนาะจ้ะ ป้าอ้อยจะแกงแบบ ออกกลางเนาะจ้ะรอบนี้ ป้าอ้อยจะ แกงแบบเอ่อกลางๆอ่ะ จะบอกแกงแบบแถวบ้านนะ จะออกรสกลางๆ <laughs> จะอีสานกับบ่อีสาน จะไทยกับบ่ไทยเนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็ใส่กระชายแล้วก็ตะไคร้ด้วยเนาะจ้ะเนาะ พอดีเชฟอ้วนอยากกินรสชาตินี้ป้าอ้อยก็เลยจัดให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ไอ้คราบดำๆนี่บ่เป็นอหย่างบ่เป็นคราบดำจ้ะ คราบน้ำใบยะนางเนาะค่ะเนาะ เป็นตะเพ็ดแท้ ป้าอ้อยใส่พริกหลายโพดบ่ อืม เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือด เดี๋ยวป้าอ้อยจะเอาน้ำปลาร้าลงเนาะจ้ะเนาะ วันนี้มากินกับป้าอ้อยเด้อจ้ะเด้อ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ น้ำกำลังจะเดือดค่ะ เดี๋ยวให้มันเดือด เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะเอาน้ำปลาร้าลง เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะ อยู่ข้างล่างก็สะดวกสบาย <coughs> ป้าอ้อยก็จะทอดปลาทูด้วยเนาะจ้ะเนาะ วันนี้กับข้าวเราก็แกงหน่อไม้แล้วก็ปลาทูทอด เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนะจ๊ะ นี่จ้าน้ำเดือดแล้วป้าอ้อยเอาปลาร้าลงแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใส่ปลาร้าลงไป อันนี้มันใหญ่กว่า ต้องเอาตะแคงลงสิ ปลาร้าปลากระดีมาจากพิจิตรเนาะจ้ะ สั่งพี่ที่ทำงานเพื่อกลับบ้านให้เพื่อนซื้อมาให้ ปลากระดีตัวเป้งๆ ถ้าอยู่บ้านป้าอ้อยก็จะเป็นพวกปลาซิวปลาสร้อยปลารวมเนาะจ้ะ อันนี้มีแต่ปลากระดีล้วนๆเลย เชฟอ้วนเพิ่นว่าป้าอ้อยแกงน้อยว่าซั่น ป้าอ้อยแกงจนเต็มหม้อ เรากรองเอาปลาร้าออกเนาะจ้ะถ้าเราบ่กรองมันจะมีก้างเนาะมันจะกินกินยาก มาเด้อจ้าทุกคนมากินกับป้าอ้อยจ้า เดี๋ยวป้าอ้อยขอเอาปลาร้าลงน้ำดีๆก่อนเด้อจ้านี่จ้ะป้าอ้อยก็ได้เอาปลาร้าออกแล้วเนาะบัดนี้เราก็มาปรุงเนาะจ้ะใส่ชูรสเนาะ นี่ผักป้าอ้อยเอือใส่ชะอมแล้วก็ใบแมงลักเนาะจ้ะเนาะ ใส่ชูรสลงไป ป้าอ้อยถือกล้องเองอาจจะเวียนหัวหน่อยเด้อจ้ะ แล้วก็น้ำปลาลงไปนะจ๊ะ จะบ่ฟ้าวใส่หลายเพราะว่าป้าอ้อยใส่ปลาร้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็ใส่ปลาร้าแล้วก็ชูรสลงไปแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวมาชิม ว่ามันจะเป็นรสชาติแบบใด ถ้ามันบ่นั้นก็ป้าอ้อยจะเติมน้ำตาลลงสักหน่อยเนาะจ้ะ ให้มันนัว แล้วแต่คนมักเด้อจ้าบางคนก็บ่ใส่ก็ได้เนาะ อืม รสชาติทะแม่งทะแม่ง <laughs> รสชาติทะแม่งทะแม่งเดี๋ยวป้าอ้อยเอา ปลาร้าขวดมาเติมเนาะจ้ะ พอก่อน เดี๋ยวจะเค็มเค็มแล้วแก้ไม่ได้นะจ๊ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะเอาผักลงแล้วก็เป็นอันเสร็จ มันจะหอมกลิ่นกระชายเนาะจ๊ะ อืมพอแล้ว จะออกเค็มด้วยซ้ำ <laughs> เดี๋ยวป้าอ้อยเอาผักลงจ้ะ โอ้ย นี่ป้าอ้อยก็เอาผักลงแล้วเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยปิดแก๊สเลยจ้ะป้าอ้อยเอาผักลงแล้วก็ปิดแก๊สเลยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวผักเรามันจะสุกเกินไปเพราะน้ำมันร้อน แกงหน่อไม้รอบนี้บ่ค่อยนัวจ้ะ จักมันเป็นรสชาติจั่งใดดอก เพราะว่ามันมีอันนั้นอะ มีกระชายอะ มันก็ป้าอ้อยบ่คุ้นชินกับรสชาตินี้เนาะจ้ะ <laughs> มันจะออกไทยๆไปอะ มันบ่ออกลาวแบบบ้านป้าอ้อยเนาะ ป้าอ้อยเลยแกง แกงครั้งแรกของป้าอ้อยเลยเด้ที่ใส่กระชายนี่ เพราะว่าที่บ้านป้าอ้อยบ่ใส่กระชายกันเนาะจ้ะ อันนี้มันออกกึ่งไทยอ่ะ พี่มาชิมให้หน่อยสิ เลือกเอาเลยเหรอ <laughs> หนูแกงครั้งแรกของหนูเลยนะเนี่ย ที่ใส่อันเนี้ย ที่ใส่กระชายเนี่ย
อะไร
หมึก นี่เนาะจ้ะเนาะหน้าตาแกงเปอะเราจะแซ่บป่ะจ้ะ มาเด้อมากินนำกันกับป้าอ้อยกับเชฟอ้วน เป็นไง <laughs> จ้านี่เดี๋ยวเดี๋ยวป้าอ้อยพาไปเบิ่งไอ้ของที่พี่สาวใจดีส่งมาให้ นี่เนาะจ้าของที่พี่สาวใจดีส่งมาให้ป้าอ้อย ก็เป็นชั้นเนาะจ้ะ ชั้นวางรองเท้า หรือชั้นวางของอะไรก็ได้นะจ๊ะ สงสัยจะเป็นวางหม้อป้าอ้อยแล้วแหละรอบนี้ <laughs> เพราะหม้อป้าอ้อยล้นแล้ว นี่นะจ๊ะเนาะป้าอ้อยก็ขอบคุณเนาะจ๊ะเนาะ ขอบคุณจากใจขอบคุณอีหลีจ้ะพี่เพิ่นส่งมาให้ป้าอ้อยหลายรอบแล้วนะจ๊ะเป็นสิบกว่าอย่างแล้วนะจ๊ะที่พี่เพิ่นส่งมาให้ป้าอ้อยป้าอ้อยก็ดีใจหลายปลื้ม <laughs> สั่งมาจากกาญจนาภิเษกโอ้อยู่แถวแถวอยู่บางแคแถวบางแคนะจ๊ะเนาะนี่สวยๆเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะไว้ประกอบใส่หม้อนะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าให้ป้าอ้อยมาเท่าใดขอให้กลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเป็นล้านเท่าเลยเนาะจ้ะเนาะป้าอ้อยก็ดีใจหลายจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งแกงเฮาต่อเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะเชฟอ้วนเพิ่นกินมะม่วงน้ำพริกน้ำปลาหวานมาเมื่อกี้นี่เพิ่นมาซิมเพิ่นว่ามันจืดแต่สำหรับป้าอ้อยว่ามันเค็มมากเลย <laughs> เพิ่นกินเปรี้ยวมาแล้วจ้ะ สำหรับป้าอ้อยพอดีเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนหน่อยเด้อจ้าเด้อจบไปกับแกงเปอะหน่อไม้ที่แสนจะอร่อยของเราเนาะจ้ะเนาะไปละจ้าอย่าลืมติดตามป้าอ้อยนำหน่อยเด้อจ้าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะบ๊ายบาย